เพราะรักที่ยังติดตรึงอยู่ในใจ ตอนที่ 7 เวลา 10:28 น.สายๆวันเสาร์ เสียงแจ้งเตือนข้อความ รอผมแป๊บนึงนะครับ ผมกำลังรีบไป โอเค พี่อยู่ชั้น 6 นะ ถึงแล้วก็รีบตามขึ้นมาได้เลย ผมรบกวนพี่ไหมครับเนี่ย ไม่ ด้วยความยินดีครับ ขอบคุณนะครับ เกรงใจพี่มากเลย เอาน่า ยังไงก็พี่น้องกัน มีอะไรก็ช่วยกัน แค่นึกถึงพี่ พี่ก็ดีใจแล้ว ขอบคุณครับพี่ ยิ่งเวลาผ่านไป ความสนิทสนมของเราก็ยิ่งมากขึ้นครับ ตัวติดกันมากขึ้น ได้ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น มีเรื่องให้คุยและปรึกษากันอยู่ตลอด ทั้งเรื่องของการเรียน การใช้ชีวิต หรือแม้กระทั่งความรัก แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเรื่อยเปื่อย แลกเปลี่ยนหนังที่ตนเองชอบ ชวนกันไปห้องสมุดบ้าง ไปแมคโดนัลด์บ้าง หรือไปกินข้าวตามร้านอาหารตามสั่งข้างทาง และวันนี้เราก็มีนัดกันที่โซนกิจกรรมของหอสมุดเช่นเคยครับ ขอโทษทีครับพี่ พอดีผมตื่นสายนิดหน่อยอ่ะ พี่มาถึงนานยัง สักพักละ ว่าแต่จำกินอะไรมาหรือยัง ยังเลยครับพี่ แต่เดี๋ยวค่อยไปกินช่วงบ่ายก็ได้ ถ้าไม่ไหวช่วงเนี้ยก็นอนพักอยู่ห้องก่อนก็ได้นะ อยู่แต่ในห้องผมก็เบื่ออีกอะครับ แล้วมีอะไรหรือเปล่าช่วงเนี้ย ไม่รู้ดิพี่ ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีแรง มันเหมือนเหนื่อยๆอะ นอนน้อยเปล่า หรือว่าเครียดอะไรอะ เล่าให้พี่ฟังได้นะ ผมก็ว่าผมนอนเยอะนะครับพี่ ไม่รู้สิพี่ ฟีลมันแบบเซ็งๆ รู้สึกท้อแท้มากกว่า ไปเที่ยวกันไหมล่ะ ไม่ค่อยอยากเลยครับ ไม่รู้ดิ เหมือนไฟมันเริ่มหมดแล้วอะ มันอธิบายไม่ถูกเลย ให้พี่ช่วยจุดไฟให้เปล่า มีไฟแช็กนะเว้ย กวนตีนผมเหรอพี่ <laughs> ก็เห็นว่ามึงเครียดไง ก็เลยอยากจะไม่อยากให้เครียดอะ <sighs> มันถอนหายใจยาวๆใส่ผมครับ เอางี้แล้วกัน ถ้าเกิดอยากคุยก็มาคุยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องเอาเก็บไปคิดคนเดียว ได้พี่ งั้นวันนี้ไม่ต้องอ่านหนังสือกันหรอกเนาะ ผมยิ้มกลิ่มก่อนที่จะชูกล่องเกมไม้จังก้าขึ้นมาอวดมัน พี่ไปเอามาจากไหนเนี่ย โซนของเล่นไง ไม่รู้หรอว่าที่หอสมุดเรามีของเล่นเพียบเลย ไม่รอช้าครับ ผมกับมันก็เริ่มการละเล่นขึ้นมาทันที จนรู้สึกเพลิดเพลินขึ้นมาหน่อย อาจจะมีหลุดเสียงดังบ้าง ดีใจจนลืมตัวบ้าง จนคนรอบตัวหันมามอง แต่พวกเราก็พยายามเตือนกันอยู่ตลอดนะครับ จะบอกเลยว่ามันเป็นความสนุกสนานที่เบาแล้วก็เกร็งที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ งั้นเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ แอร์เย็นแล้วปวดฉี่ว่ะ เคพี่ ผมรีบดิ่งเข้าไปทำธุระในห้องน้ำให้เสร็จเรียบร้อยครับ และใช้เวลาไม่นานสักเท่าไหร่นัก แต่พอกลับมาถึงโซนที่นั่งของตนเอง ก็พบว่าไอ้เจ้าจำเนี่ยมันได้นอนกอดหมอนอิงแล้วก็หลับไหลไปเรียบร้อยนะครับ ผมได้แต่นั่งจ้องมองใบหน้าชายหนุ่มที่กำลังหลับไหลเงียบสนิท เห็นแบบนี้ผมก็ ขอแอบถ่ายรูปเก็บไว้สักหน่อยก็แล้วกัน ไม่รู้ทำไมนะผมถึงรู้สึกดีจัง ได้แต่แอบยิ้มอยู่คนเดียว แล้วก็นั่งเสียบหูฟัง ฟังเพลงไปเรื่อยๆ มองหน้าเขาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง จำ จำ ตื่นได้แล้ว คนเริ่มเยอะแล้ว ผมเข้าไปสะกิดแล้วเขากระซิบเบาๆ นี่ผมหลับไปนานแค่ไหนครับเนี่ย มันตื่นมาถามผมแบบงงๆ ก็เกือบชั่วโมงได้อะ ลุกไปล้างหน้าล้างตา เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน เคครับพี่ งั้นเดี๋ยวรอผมแป๊บหนึ่งนะ ชีวิตของพวกเราต่างดำเนินไปตามปกติครับ และเมื่อไอ้เจ้าจำมันโสดสนิทเนี่ย เราก็มีเวลาได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น หลังจากเสร็จกิจกรรมส่วนตัว ก็พอจะมีเวลาว่างที่เราจะไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่เสมอ แล้วก็ตลอดทั้งเทอมครับ จนกระทั่งการสอบปลายภาคเดินทางมาถึง แล้วก็จบลุล่วงไปด้วยดี อ้าวชน และแน่นอนครับว่าทุกเหตุการณ์ไม่ว่าจะร้ายหรือดี ก็ต้องจบลงด้วยที่เบียร์เย็นๆครับ ที่ไหนสักที่หรือไม่ก็ร้านเหล้าที่ไหนสักแห่ง เราดื่มกันพอเป็นพิธีสนุกๆเพื่อความผ่อนคลายครับ กลับไหวปะเนี่ย ผมเข้าไปทักไอ้จำ ไหวดิพี่ มันตอบด้วยเสียงที่มั่นใจ แต่สีหน้าและสายตาแทบจะไม่ต่างอะไรกับคนเมาเลยครับ จ้องหน้ากูดิ ผมดุเล็กน้อย จะให้ผมจ้องอีกกี่ครั้งอ่ะ ผมก็ชนะพี่อยู่ดีแหละ แต่ครั้งเนี้ยไม่ใช่แบบฝึกหัดตอนซ้อมนะเว้ย ไหน งั้นผมขอจ้องหน้าพี่ใกล้ๆหน่อยดิ ไอ้จ้ำขยับตัวเข้ามาใกล้กับผมมากขึ้น แล้วใช้สองมือจับไหล่ของผมดึงเข้าหามัน ใบหน้าของเราทั้งสองคนอยู่ห่างกันเพียงคืบเดียวเท่านั้นครับ แต่ความรู้สึกครั้งนี้กลับแตกต่างออกไป ผมรู้สึกจริงใจกับความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น สายตาที่หวานเยิ้มของผมที่กำลังจ้องมองมันอยู่นั้น ยิ่งทำให้หัวใจของผมเต้นแรงมากขึ้น เราทั้งสองจ้องตาสู้กันอย่างไม่มีใครละถอย ทว่าสิ่งที่ผมอยากทำมากที่สุดในตอนนี้ คือการพุ่งตัวเข้าไปจูบมันสักที แต่ก็ยังทำได้แค่คิดในใจนะครับ ก่อนที่ผมจะเป็นฝ่ายยอมแพ้แล้วก็ผละตัวเองออกมา เห็นไหม ผมชนะพี่เหมือนเคยอ่ะ ก็กูยอมให้มึงหรอกไอ้จ้ำ เขินผมมาดิ ปะเดี๋ยวพี่ไปส่ง มีรถขับแล้วเหรอพี่ ของเพื่อนพี่นะ ผมกลับมาส่งมันถึงหน้าตึกอย่างปลอดภัยครับแล้วก็ได้พาตัวเองกลับไปนอนเช่นกัน เวลา 20 นาฬิกาขณะที่ไอ้จำกำลังโพสต์ถ่ายรูปอยู่ที่ริมชายหาดและผมเองก็ต้องกลายมาเป็นตากล้องจำเป็นให้กับมันไปเสียแล้ว ท่านี้นิ่งๆก่อน 1 2 3 แชะ ไหนขอผมดูหน่อย เป็นไงได้ปะ ได้แต่ถ่ายไว้อีกเยอะๆนะพี่เผื่อเลือก เราสลับกันถ่ายรูปให้กันอยู่พักใหญ่ครับจนได้เกือบ100รูปแล้วละมั้ง <laughs> ผมอยากกินข้าวควบว่ะพี่ ข้าวควบคืออะไรวะผมเอ่ยถามด้วยความไม่รู้ ก็ข้าวที่มันเป็นแผ่นใหญ่ๆอ่ะที่เอามาย่างไฟอ่ะ ที่มันเหมือนขนมหูช้างปะ หูช้างอะไรวะพี่ข้าวควบอ่ะที่เขามักจะเดินขายกันตามหาดไง นั่นป้าขนมแผ่นขาวๆอ่ะผมชี้ไปหาลุงขณะที่แกกำลังเดินหิ้วขนมขายอยู่ตามชายหาด ใช่พี่นั่นแหละข้าวควบ ลุงครับผมเอาขนมแผ่นๆมันชื่อว่าอะไรล่ะครับ ผมถามคุณลุง ข้าวเกรียบว่าวหนูเอาไหม เอา1ถุงครับ เป็นไงล่ะมึงข้าวควบมึงอะได้ข้าวเกรียบว่าวไหมล่ะ ผมหันไปเย้ยไอ้จำ ก็ยังดีกว่าขนมหูช้างของพี่อีกอะ แดกๆไปเหอะอย่าพูดมาก ก็ข้าวเกรียบว่าวก็ต้องว่าวดิพี่ ว่าวโว้ยไม่ใช่ว่าว ไม่อะผมเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว ทะลึ่ง อะไรของพี่วะเนี่ยพี่แหละจิตไม่บริสุทธิ์ เราเดินกันไปเรื่อยๆครับจนบังเอิญไปเจอกลุ่มของเพื่อนผมที่กำลังนั่งดื่มแล้วก็ดีดกีตาร์เล่นเพลงกันอยู่พอดี อ้าวเฮ้ยแจมว่าไงเพื่อน ผมหันไปทักกับเพื่อนในกลุ่ม 3-4 คน ไงไอชินมาด้วยเหรอวะ เชี่ยแม่งบังเอิญจัดเลย นั่ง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 แล้วดื่มอะไรไหม กูมีมาละ สักเพลงไหมวะเดี๋ยวกูว่ากูไปฉี่ก่อน มันยื่นกีตาร์โปร่งส่งให้ผม ได้อ่ะสักเพลงแล้วกัน อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ จะเก็บเอาไว้วันที่เธอเผยใจ รอวันนั้นวันที่ฉันแน่ใจ ผมที่กำลังนั่งดีดกีตาร์โปร่งอย่างเคลิบเคลิ้มจนจบเพลงในที่สุด พี่ชินเล่นเป็นด้วยเหรอครับเนี่ยผมเพิ่งรู้นะ พี่ก็เล่นได้แค่นี้แหละไม่ได้เก่งอะไรมากหรอก ก็ยังดีกว่าผมอ่ะผมก็อยากเล่นเป็นนะแต่แค่จับคอร์ดยังเพี้ยนเลย ลองดูเปล่า ได้ดิ แต่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ พี่ลองฟังดู ไอ้จำรับกีตาร์ไปแล้วพยายามจับคอร์ดแล้วก็ดีดให้เป็นเพลง พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องชายคนนี้ได้ก่อ จำได้บ่ได้ก็บอกมา ลาลา <laughs> ผมหลุดขำออกมาด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูของมันครับ ขำอะไรพี่ เปล่ามันน่ารักดีเว้ยผมไม่เล่นละไปเดินเล่นต่อดีกว่า เฮ้ย กลับมาเล่นต่อดิ พี่อยากจะฟัง ไม่เว้ย อยากฟังพี่ก็เล่นเองดิ มันทำหน้างอคอหักใส่ผม แล้วก็เดินออกไปครับ ปล่อยให้ผมนั่งขำอยู่คนเดียว เฮ้ย พวกมึง งั้นเดี๋ยวกูไปเดินเล่นก่อนนะ ขอบใจมาก ผมบอกลาเพื่อนในกลุ่มก่อนที่จะเดินตามไอ้จำออกไป ไม่รอไอ้แจมกลับมาก่อนเหรอวะ ฝากบอกมันด้วยมึง ผมตะโกนทิ้งท้าย เมื่อเราทั้งสองเดินทางมาถึงขั้นที่ผมเองก็รู้สึกว่าไม่ต้องไปหาคำนิยามใดๆมาอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างเราแค่นี้ก็รับรู้แล้วว่าเรานั้นมีความรู้สึกดีๆและหวังดีต่อกันแค่นั้นน่ะมันก็วิเศษมากๆเลยครับ และยิ่งนานไปความคุ้นเคยนั้นก็ทำให้ผมเคยชินจนทำให้ผมรู้สึกว่าเป็นคนสำคัญไปเสียแล้ว และแล้วในที่สุดผมก็คิดไปไกลเกินกว่านั้นครับ เหมือนทุกอย่างมันจะดีใช่ไหมล่ะครับแต่มันก็เป็นแค่ความคิดของผมเองคนเดียวเท่านั้นแหละ เมื่อไอ้จ้ำอ่ะมันได้เจอสิ่งเย้ายวนใหม่ๆ ที่เข้ามาทำให้มันเริ่มมีความสนใจกับคนใหม่ๆแล้วก็ค่อยๆตีตัวห่างออกจากผมไปจนผมรู้สึกถึงความสำคัญที่ น้อยลงเรื่อยๆรู้สึกน้อยใจที่อีกคนเริ่มห่างหายไปไม่ตอบแชทไม่ค่อยมีเวลามาเจอกันเหมือนเดิมแล้ว ความกระอักกระอ่วนและกระวนกระวายเริ่มก่อตัวขึ้นผมคิดถึงเขาอยู่เสมอครับผมอยากรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนทำอะไรและไปไหนกับใครจนกระทั่งผมได้รู้ว่าเขากำลังตามจีบผู้หญิงคนหนึ่งอยู่มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมทำอะไรไม่ถูกเลยครับมันเหนื่อยมันกลัวว่าเขาจะทิ้งเราไปกลัวว่าผมจะถูกลืมกลัวว่าผมจะไม่สำคัญอีกต่อไปผมก็ไม่เข้าใจหรอกนะครับว่าทำไมผมถึงมีอาการแบบนี้นี่มันคืออาการของคนอกหักหรือเปล่า ผมตกหลุมรักเขาเข้าแล้วจริงๆใช่ไหมครับเนี่ย แล้วผมต้องทำยังไงต่อผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมควรจะเผชิญหน้ากับมันยังไงบางทีนะผมควรจะหาวิธีต้องหยุดความรู้สึกที่มันกำลังเกิดขึ้นกับตัวของผมเอง พี่ชิน เสียงไอ้จำเรียกขานผมมาแต่ไกลขณะที่ผมกำลังเดินอยู่ในสวนสาธารณะแต่ก็ใส่หูฟังเอาไว้พอดีครับก็เลยแสร้งทำเป็นไม่ได้ยินแล้วก็พยายามเดินให้ไวขึ้นแต่ก็ไม่ทันมันครับสุดท้ายแล้วมันก็วิ่งตามมาแตะไหล่ผมทันจนได้ ผมเรียกพี่ตั้งนานพี่ไม่ได้ยินเหรอ อ้าวจำว่าไง ผมพยายามทำตัวให้เป็นพี่น้องปกติเหมือนเคย แวะมาทักทายเฉยๆนะครับแล้วพี่จะไปไหนเนี่ย ก็วิ่งออกกำลังกายปกตินี่แหละ เดี๋ยวนี้ไม่เห็นว่าพี่จะชวนผมบ้างเลย ก็เห็นว่าช่วงนี้จำไม่ค่อยว่างอ่ะเลยไม่ได้ชวน โหอะไรวะพี่ แต่จะว่าไปช่วงนี้ผมก็งานเยอะจริงแหละ เห็นไหมล่ะชวนไปเองก็ไม่ว่างอยู่ดี ช่วงนี้พี่ดูแปลกๆไปนะเนี่ยงอนผมเหรอที่ผมไม่ค่อยว่างมาเจอเลยอะ จะงอนทำไมวะเองก็ใช้ชีวิตของเองพี่ก็ใช้ชีวิตปกติของพี่ เองจะได้มีเวลาไปจีบสาวได้ไง อยู่กับพี่บ่อยเดี๋ยวคนอื่นก็หาว่าเป็นแฟนพี่หรอก ผมไม่แคร์พี่แล้วอีกอย่างนะอยากบอกให้พี่รู้ไว้ด้วยว่าผมเลิกคุยกับเขาแล้ว ทำไมวะ ก็ไม่ work อะจู้จี้งี่เง่าผมไม่ชอบ แรกๆก็เห็นเข้ากันดีนี่ ก็ดีแค่ตอนแรกๆไงพี่พออยู่กับเขาแล้ว ผมรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะเขาห่วงผมเกินไปผมรู้สึกอึดอัด ก็เลยมีเวลากลับมาหาพี่ว่างั้น มันก็ไม่เชิงหรอกพี่แหมพี่ก็น้อยใจไปได้ อะไร ก็ไม่อะไรอะพี่ก็ผมรู้สึกว่าอยู่กับพี่แล้วมันสบายใจดีอะ พอได้ยินแบบนั้นผมก็รู้สึกเขินขึ้นมาทันทีเลยครับ จึงรีบออกตัววิ่งให้เร็วขึ้นเพื่อที่จะไม่ได้ให้ตัวเองแสดงอาการออกมากกว่านี้ทำไมนะผมถึงหวั่นไหวกับมันมากขึ้นความรู้สึกน้อยใจที่เคยมีต่อมันความรู้สึกที่ผมพยายามหักห้ามใจไม่ให้คิดเกินเลย มันพังทลายลงอีกรอบแล้วครับผมใจอ่อนและอ่อนใจต่อมันเหลือเกิน เวลา 11 นาฬิกาของอีกวัน ผมทักไปหามัน จำวันนี้มี plan ทำอะไรเปล่า ไม่ว่างเลยอะครับพี่พอดีเตรียมย้ายห้องใหม่อยู่ ไม่มีใครช่วยขนของเลยเนี่ย อ้าวไหนบอกว่าจะย้ายอาทิตย์หน้า พอดีผมได้ห้องใหม่แล้วก็เลยอยากย้ายเลย พอมีอะไรให้พี่ช่วยเปล่า เยอะแยะเลยพี่สนใจมาช่วยน้องหรือเปล่าล่ะเดี๋ยวผมเลี้ยงข้าว นี่เอาข้าวมาล่อพี่เหรอวะ เปล่าสักหน่อยเอ๊ะหรือว่าเลี้ยงหมูกระทะดีนะ โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวบ่ายนี้พี่ไปหาแล้วกัน ได้ครับพี่ไว้เจอกัน ในที่สุดผมก็ถึงหน้าหอของมันเรียบร้อยแล้วครับ รอมันลงมารับที่ด้านล่าง ก่อนที่จะขึ้นไปช่วยมันจัดเก็บของ เราทั้งสองต่างช่วยกันหยิบจับนั่นนี่ลงกล่อง แล้วก็ขนขึ้นรถอย่างรวดเร็วครับ ก่อนที่จะย้ายมายังห้องใหม่ของไอ้จ้ำจนในที่สุดของชิ้นสุดท้ายก็ถูกขนขึ้นมาถึงห้องจนได้ เฮ้ย ในที่สุดก็เสร็จแล้ว ขอบคุณนะครับพี่ที่มาช่วยผม ถ้าไม่ได้พี่เนี่ยผมแย่แน่เลย ห้องใหม่เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ดูโล่งดี แล้วทำไมจ้ำถึงรีบย้ายล่ะ ก็ผมอยู่ห้องเก่านะ ก็มีแต่บรรยากาศเก่าๆอ่ะ คิดถึงคนเก่าๆ ย้ายออกก็น่าจะดีกว่า ใช่ไหมล่ะ แล้วตอนนี้เป็นไงอะเรื่องหัวใจ โอเคป่ะ ก็ดีนะพี่ ผมน่ะ move on ได้ไม่ยากหรอก ก็ดีแล้ว แต่ก็แบบต้องปรับตัวอีกเยอะเลยครับ ผมคบกับเขามาตั้งแต่ม.ปลายอะ แล้วตอนนั้นนะ เขาก็เป็นคนเข้ามาจีบผมก่อนด้วย แปลว่าที่มาเรียนที่นี่อะก็คือตามสาวมาใช่ปะ มันก็มีส่วนอยู่บ้างเลยพี่ นิดเดียว แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดอะ นั่นไง กูว่าละ หนีตามสาวมา พอสาวทิ้งไปอย่างเงี้ย เปลี่ยนมหาลัยด้วยปะล่ะ พี่ก็เวอร์เกิน เฮ้ย แต่พี่ว่ายังไง เดี๋ยวก็มีคนเข้ามาหาจ้ำเองแหละ จ้ำก็คงไม่เหงาอยู่ตลอดไปหรอก แต่ผมคิดว่านะ โสดคราวเนี้ย ผมจะอยู่คนเดียวไปอีกนานเลย จะไม่คบใครจริงจังละ จะทำได้เหรอวะ ได้ดิพี่ ว่าแต่พี่เหอะ เป็นไงบ้าง มีใครเข้ามาจีบไหมเนี่ย ก็เหมือนเดิมอะ ชอบเขาไปทั่ว แต่ก็ไม่เคยมีใครชอบกลับอะ พอมีคนมาชอบเรา เราก็กลับไม่ชอบเขาเหมือนเดิม แต่อยู่คนเดียวแบบเนี้ยพี่ก็ว่ามันโอเคดีอะ แล้วมีเหงาบ้างไหมอะ ก็เหงาบ้าง แต่พอได้มาอยู่กับ จ้ำแล้วมันก็สนุกดีนะ ก็แน่นอนอยู่แล้วป่ะพี่ พี่อะโชคดีแล้วนะที่ได้รู้จักกับผม ไว้เดี๋ยวผมจะพาพี่ไปดื่มย้อมใจเอง แล้วจะปูที่นอนอะไรปะเนี่ย เดี๋ยวพี่ช่วย เดี๋ยวผมทำต่อเองก็ได้ครับ พี่ช่วยผมเยอะแล้ว ไหนๆก็มาช่วยจัดห้องแล้ว ก็ทำให้มันเสร็จเลยดีกว่า เอางั้นเลยเหรอ ก็ตามใจพี่แล้วกัน บางทีนะครับ ผมก็แอบสงสัยว่าในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่เนี่ย มันมากเกินกว่าเพื่อนหรือว่าพี่คนหนึ่งที่พึงจะทำให้รุ่นน้องหรือเปล่าครับ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยกันปูผ้าปูที่นอน ใส่ปลอกหมอน หรือจัดข้าวของใช้ส่วนตัวบางส่วน การกระทำพวกนี้มันเกินไปหรือเปล่านะ แล้วตัวไอ้จำเองเนี่ย มันจะรู้สึกถึงสิ่งที่ผมทำให้มันบ้างหรือเปล่า แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกเลยว่าคนมันเหงาพอจะมีอะไรให้ทำ ผมก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้อะ มีคนให้คุยด้วยชวนกันไปทำกิจกรรมต่างๆต่อให้มันเหนื่อยบ้างแต่มันก็สนุกดีนะยิ่งเป็นคนที่เราแอบมีความรู้สึกพิเศษให้ด้วยก็ยิ่งทำให้ผมเต็มใจที่จะทำ จนในที่สุดการจัดห้องก็เสร็จสมบูรณ์แบบเรียบร้อยจนเราทั้งคู่หมดแรงแล้วก็ทิ้งตัวลงบนเตียงนอนใหม่ทันที เฮ้ยเหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ผมทักขึ้น พี่หิวหรือยังครับ ยังเลยว่ะ ผมรู้สึกเริ่มหนาวขึ้นมานิดหน่อยนะครับจึงพยายามดึงผ้าห่มผืนหนาที่ผมกับไอ้จ้ำได้นอนทับเอาไว้ออกมาห่มระหว่างที่คลำๆอยู่นั้นผมก็ได้เจอกับบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ภายใต้ผ้าห่ม เชี่ยอะไรวะเนี่ย ผมดึงของชิ้นนั้นออกมาชูขึ้นเพื่อดูตรงหน้าผมปรากฏว่าเป็นกางเกงในสีเทาที่ใช้แล้วของมันอยู่ในสภาพยับยุยี่จนผมทำหน้าเหวอแล้วก็ตกใจ กางเกงในมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงวะผมย้ำอีกครั้งจนกระทั่งไอ้จ้ำเห็นปุ๊บก็รีบกระโจนเข้ามาคว้าเอาไปจากมือของผมปั๊บด้วยอาการเขินอาย แต่มันก็พลาดครับล้มลงมาทับตัวผมพอดีแก้มแดงๆใบหูแดงๆของมันที่เข้ามาใกล้สายตาของผมเนี่ยมันช่างน่ารักเหลือเกินครับแค่เพียงจังหวะการจ้องหน้ากันสั้นๆก่อนที่เราทั้งคู่จะถอนตัวออกมันก็ทำให้ผมรู้สึกใจหวิวแปลกๆครับ พี่ไปเอามาจากไหนเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย ผมชี้ไปที่ผ้าห่ม ผมก็หาตั้งนานนึกว่าไปลืมไว้ที่ไหน สงสัยจะติดผ้ามาตอนโกยนะครับมันพูดแก้อาการเขิน ประเด็นคือมันมาอยู่ใต้ผ้าห่มได้ยังไงวะ ก็แล้วพี่อยากรู้ไปทำไมเล่าผมก็นอนร้อนๆก็ถอดไปเรื่อยแหละ ใช่เปล่าไม่ใช่ว่าถอดทำอะไรแล้วลืมไว้หรอ พี่มั่วละ ผมไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า มันเขินหน้าแดงเลยครับ แล้วมันก็เดินหนีไป เมื่อผมได้มองไปรอบๆห้องใหม่เหมือนผมจะได้กลิ่นของการเปลี่ยนแปลงและการเริ่มต้นใหม่จากมันครับมันรู้สึกดีนะครับจากนั้นผมก็ได้เอนตัวลงไปนอนต่อทันที เมื่อไหร่ที่หัวถึงหมอนเมื่อนั้นผมก็พร้อมที่จะหลับไหลไปทันทีครับ จนผมฝันว่ามีใครสักคนกำลังจ้องมองมาที่ผมเขาจ้องมองอยู่อย่างนั้นพร้อมกับรอยยิ้มจนกระทั่งผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาและลืมตาดูด้วยอาการสลึมสลือกึ่งหลับกึ่งตื่น พยายามจะลืมตามองดูรอบๆห้องแต่ก็ยังรู้สึกเพลียๆกี่โมงแล้ววะ ผมถามด้วยความสลึมสลือ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงแต่ใบหน้าของใครคนหนึ่งที่ไม่ชัดเจนมากนัก มันกำลังจ้องมองลงมาที่ผม และค่อยๆโน้มใบหน้าเข้ามาใกล้มากยิ่งขึ้น เพราะความง่วงทำให้ผมทำได้เพียงแต่ยิ้มตอบรับเท่านั้น จนใบหน้านั้นเข้ามาใกล้ผม จนสัมผัสกับใบหน้าของผม ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงรู้สึกดีจัง ผมรู้สึกอบอุ่น และก็มีความสุขมากล้นเหลือเกินครับ ผมอยากจะจูบเขากลับเหลือเกิน แต่ผมกลับทำได้แค่นอนอมยิ้มไปอย่างนั้น ไม่รู้นะว่าทำไมร่างกายมันถึงอ่อนเพลียและอ่อนแรงขนาดนี้ จนกระทั่งมีใครบางคนมาเขย่าตัวผมปลุกให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อมองไปที่รอบหน้าต่างตอนนี้ก็มืดแล้วครับ ทำไมมันมืดไวจัง ผมตื่นมาด้วยความมึนงง มองหน้าไอ้จ้ำที่นั่งอยู่ข้างเตียง หลับเหมือนเป็นห้องของตัวเองเลยนะพี่ นี่พี่หลับไปนานแค่ไหนวะ ก็นานอยู่นะครับ ตั้งแต่บ่ายจนตอนนี้ก็เกือบทุ่มหนึ่งแล้ว ผมออกไปข้างนอกจนกลับมาก็ยังเห็นพี่หลับอยู่ โทษทีว่ะ อยู่ๆพี่ก็รู้สึกเพลีย มันปวดหัวตึบๆเลยว่ะ แต่พี่นอนละเมอยิ้มด้วยนะ ฝันถึงใครอยู่หรอ ไม่รู้ดิ ไม่เห็นจะจำได้เลย อาการปวดหัวตึบๆหลังตื่นนอน มันทำให้ผมงงแล้วก็สับสนเป็นอย่างมากครับ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันเป็นเรื่องจริง หรือว่าผมฝันไปกันแน่ แต่ถ้ามันเป็นความฝัน มันก็คงเป็นฝันที่เหมือนจริงมากๆเลยครับ หิวหรือยังครับพี่ ไปล้างหน้าล้างตา เดี๋ยวผมจะพาไปหาอะไรกิน โอเค งั้นเดี๋ยวรอพี่แป๊บนะ ไอ้จำได้ส่งยิ้มกรุ้มกริ่มหันมามองผม ก่อนที่เราจะพากันออกไปหาอะไรกินกันครับ